สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านไปเกาะติดราชวงศ์อังกฤษ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ The Sun และสื่อหัวสีอังกฤษหลายแห่ง รายงานครึกโครม เมแกน ดัชเชสแห่งซัสเซ็ก มีการลบชื่อในสูติบัตร หรือใบรับรองการประสูติของโอรสอาชี โดยได้ลบชื่อแรกที่ใช้ว่า ราเชล เมแกน ดัชเชสแห่งซัสเซ็ก เหลือเพียง Her Royal Highness the Duchess of Sussex เท่านั้น The Sun ชี้ว่าการกระทำเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และอาจทำให้ถูกมองว่าเป็นการดูแคลน ดัชเชสแคทเธอรีน พระชายาในเจ้าชายวิลเลียม พระเชษฐาของเจ้าชายแฮร์รี่ เนื่องจากดัชเชสแคทเธอรีนได้ใช้ชื่อแคทเธอรีนนำหน้าในฐานะพระมารดาในใบสูติบัตรของพระโอรสและธิดาทั้งสามพระองค์ The Sun ยังชี้ด้วยว่าโอรสอาชีมีพระประสูติการเมื่อ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีการออกใบสูติบัตรในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีเดียวกัน ก่อนที่ต่อมาเมแกนจะมีการลบชื่อของเธอในใบสูติบัตรในวันที่ ห้า มิถุนายน ท่ามกลางข่าวลือความบาดหมางระหว่างครอบครัวของเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ จากนั้นไม่กี่วันต่อมา ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กก็ถอนตัวออกจากการร่วมงานในองค์กรการกุศลของเจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสแคทเธอรีน กระทั่งไม่กี่เดือนให้หลังเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนก็ขอถอนตัวจากการเป็นสมาชิกชั้นสูงของราชวงศ์อังกฤษ และมีผลบังคับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลดี้โคลิน แคมเบล ซึ่งเป็นผู้ที่สังเกตเห็นการแก้ไขในสูติบัตรครั้งนี้เป็นคนแรก ได้กล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติมากในการลบชื่อแรกออกจากใบสูติบัตร และก่อให้เกิดคำถามหลายอย่างตามมาว่า ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กกำลังคิดอะไรกันอยู่ ดิกกี้ อาบีเทอร์ อดีตเลขาธิการฝ่ายสื่อของสมเด็จพระราชินีนาถ เอลิซาเบธที่สอง แห่งราชวงศ์อังกฤษ กล่าวว่าการที่เมแกนลบชื่อของเธอในใบสูติบัตรของโอรสอาชีนั้น อาจเป็นบางส่วนในแผนการเบื้องต้นของทั้งสองที่จะถอนตัวจากราชวงศ์ ในขณะที่อิงกริด ซีวอร์ด ผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์มองว่าการเปลี่ยนชื่อในใบสูติบัตรเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และบางทีอาจเป็นการส่งสัญญาณอีกอย่างที่ต้องการทำอะไรให้แตกต่างจาก ดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ The Sun ยังรายงานว่าขณะนี้กำลังมีการติดต่อเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลเพื่อทูลขอความเห็นในเรื่องนี้ ขอขอบคุณข่าวและภาพจากสื่อออนไลน์ไทยรัฐค่ะ